ผมจะบอกว่าคนที่เป็น SME เนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองถึงเวลาบางทีมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้ คือคนส่วนมากบอกว่าอยากผลิตต้องส่งอย.ตรวจอย.ไม่ได้มีหน้าที่รับตรวจครับอย.มีหน้าที่รับรองเราเป็น1แลบแล้วก็เป็นแลบสำคัญที่อย.รับรองแล้วก็บางมาตรฐานไปแลบอื่นก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องมาที่นี่ พันธกิจหลักของ เซ็นทรัลแล็บไทยก็คือการที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึงการตรวจวิเคราะห์คุณภาพในระดับที่เป็นสากล การที่เราจะค้าขายไปต่างประเทศให้ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีคำว่ามาตรฐาน ซึ่งการเข้าถึงมาตรฐานต่างๆอันเป็นสากลเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องมีการทดสอบ คนส่วนมากจะเข้าใจว่า เซ็นทรัลแล็บไทยเป็นแค่แลบแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นแค่แลบเราเป็นทั้งแลบเรามีทั้งการตรวจในพื้นที่เช่นเป็นการเขาเรียกว่า Certified Body หรือเป็นการตรวจเช่นตรวจไร่ตรวจฟาร์มตรวจโรงงานให้การรับรองโรงงานรวมถึงเมื่อมีผลิตภัณฑ์แล้วก็นำผลิตภัณฑ์มาส่งที่แลบเพื่อยืนยันคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานไทยเพื่อจะไปขออย.ก็ดีมาตรฐานสากลเป็น ISO หรือ IEC ก็ดี คือคนส่วนมากบอกว่าอยากผลิตต้องส่งอย.ตรวจอย.ไม่ได้มีหน้าที่รับตรวจครับอย.มีหน้าที่รับรองดังนั้นเวลาส่งอย.อย.ก็มักจะแนะนำว่าไปแลบซะเราเป็น1แลบแล้วก็เป็นแลบสำคัญที่อย.รับรองแล้วก็บางมาตรฐานไปแลบอื่นก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องมาที่นี่นะครับเรียกว่าเป็นแลบที่อย.รับรองแล้วก็มีพารามิเตอร์ในการตรวจครอบคลุมที่สุดละกัน ในปี 2566 เซ็นทรัลแล็บไทยจะครบรอบ 20 ปี ตอนที่ก่อตั้ง เซ็นทรัลแล็บทุกคนจะมองว่า เซ็นทรัลแล็บมาเพื่ออาหารทำเรื่องอาหารอย่างเดียวเพราะเมื่อก่อนเราจะเรียกว่าห้องปฏิบัติการเกษตรและอาหาร ในปีนี้ปีที่ 20 เนี่ยมันเป็นการเติบโตของเราไม่ใช่แค่เรื่องเกษตรและอาหาร และตอนนี้เราก็จะเริ่มขยับในหลาย ๆ มิติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวิเคราะห์ในรูปแบบที่กว้างขึ้นไม่ได้เป็นแค่เกษตรนะครับเราอาจจะดูอุตสาหกรรมขนาดเล็กเครื่องสำอางสมุนไพรอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง 2 ก็คือการเข้าถึง เซ็นทรัลแล็บมิติของเราในช่วงครบรอบ 20 ปีนี้นะครับมิติหนึ่งของเราก็คือการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึง เซ็นทรัลแล็บได้ง่ายขึ้นไม่ใช่เฉพาะการที่เราจะมีฝ่ายติดตามเข้าไปพบลูกค้าหรือว่าลูกค้าเข้ามาพบเรา เรามองถึงเรื่อง IT เรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เรามองไว้ก็คือการทำรายการความรู้เรื่องธุรกิจจากนั้นถ้าเกิดคนมองแล้วเอ๊ะธุรกิจเขามันใกล้เคียงกับพวกนี้ติดต่อเข้ามาต่อยอดกับเราหรือว่าถ้าเกิดมีเป็น success case ร่วมกับเราและอยากให้เราประชาสัมพันธ์ออกไปเราก็ยินดีนะครับ การมาหาเนี้ยมาหาเราได้เลยเรามี 6 สาขาใน 6 ภูมิภาค Facebook นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับ ออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเรามีทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเรามองว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการหรือจะว่าที่ผู้ประกอบการมาคุยกับเราอยากตรวจอยากส่งออกขาดแหล่งเงินทุนเรามีความร่วมมือกับธนาคารอย่าง SME Bank ยกตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถที่จะนำความร่วมมือของเราแนะนำให้ผู้ประกอบการได้รู้จักกับการเข้าถึงของแหล่งเงินทุน ถ้าถึงแหล่งเงินทุนแล้วไม่มีคนค้ำประกัน เราก็มีความร่วมมือกับบสย ซึ่งเป็นองค์กรภาครัฐเหมือนกันถ้าอย่างนั้นคุณมีโปรเจกต์แล้วแบงก์อยากปล่อยกู้แล้วคุณขาดคนค้ำประกันเดี๋ยวหาบสยมาค้ำประกันจะได้มาตรวจกับแลบพร้อมแล้วจะได้ส่งออกไปได้ หรือสามารถขึ้นห้างได้นะครับเราต้องการให้ผู้ประกอบการเดินเข้ามาที่นี่ แม้จะยังไม่ใช่ one stop service ในวันนี้ แต่เป็นว่าที่ one stop service แล้วกันว่ามาถึงเราแล้วอยากได้แหล่งเงินทุนเราแนะนำต่อยอด อยากได้คนค้ำประกัน อยากได้การตรวจระดับโลก อยากเข้าถึงระดับตำบลเราสามารถช่วยได้นะครับ ผมจะบอกว่าคนที่เป็น SME เนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองถึงเวลาบางทีมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้ ผมว่าจริงๆ ถ้าจะเริ่มทำธุรกิจอะไรแล้ว มองว่าต้องมีคำว่าคุณภาพมาเกี่ยวข้อง เช่นอาหารก็ต้องมีอย.ถ้าเกิดจะส่งออกต้องมี ISO อย่างที่เราบอกว่าแม้กระทั่งก่อนจะเริ่มธุรกิจแค่มีไอเดีย แต่อยากจะมาคุยกับทีมงานของเรา แล้วมองว่าจะขยับขยาย ต้องหาแหล่งเงินทุนด้วยต้องหาคนค้ำประกันด้วยก็มาคุยกับเราได้ คือวันที่มีไอเดียแล้วคิดว่าไอเดียเนี้ยมันไปได้แน่ เรายินดีนะครับ เรามีทีมงานฝ่ายพาณิชย์ของเราก็พร้อม ที่จะคุยด้วยถ้าเกิดโอมาสาขากลัวว่ามาแต่ละที่แล้วดูมันเป็นแลบดูมันซีเรียสนะครับ คุยกับเราออนไลน์ก่อนก็ได้ Facebook เราก็เปิดรับพูดคุยนะครับ วันที่คิดว่าอยากจะเริ่มทำอะไร แล้วผมคิดว่าการกัดกระดุมเม็ดแรกเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราพูดถึงเรื่องคุณภาพและกัดกระดุมเม็ดแรกถูกมันจะถูกทั้งหมด นะครับ แต่บางคนไปเริ่มทำเสร็จแล้วลองผิดลองถูกแล้วค่อยมาบางทีมันอาจจะ ลองผิดไปเยอะแล้วสายไปแล้วก็ได้นะครับ ฝากท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ พิจารณานะครับเซ็นทรัลแล็บนะครับ เพราะว่า เรามองว่าผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ จะยั่งยืน ต้องมีคุณภาพนะครับ การที่รับรองคุณภาพ นะครับ เซ็นทรัลแล็บเป็นหน่วยหนึ่ง นะครับที่พร้อมให้การสนับสนุนพวกท่าน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำหรือปลายน้ำตั้งแต่ที่ท่านหาแหล่งผลิตไปจนถึงผลิตเสร็จแล้วนะครับ ก็ อยากจะเรียนว่าเซ็นทรัลแล็บไทยนะครับ เรามีความเชื่อมั่น นะครับว่าเราจะสามารถนำพาผู้ประกอบการของไทยไปสู่ระดับสากลได้นะครับ